วันนี้ครูอ้อมีดอกกุหลาบมาฝากนะคะ เป็นดอกกุหลาบแห่งความสุขใจค่ะ ถ้าท่านทำได้นะคะ Rose ค่ะ R ตัวแรกนะคะ Release ค่ะ อยากให้ทุกท่านปลดปล่อย ปลดปล่อยอะไรบ้าง ปลดปล่อยอดีตที่ผ่านไปแล้ว ถ้าเรายังคิดวนกับอดีตที่ทำให้เรารู้สึกไม่สบายใจ ปลดปล่อยไปซะค่ะ ชีวิตเราจะโล่งขึ้นนะคะ O Optimistic ค่ะ ตรวจดูว่าเราเป็นคนคิดบวกไหม ถ้ารู้ว่ากำลังคิดลบ ปรับให้เป็นคิดบวกเลยค่ะ เราจะได้มีความสุขขึ้น S นะคะ Simplicity ดูเถอะค่ะว่าชีวิตเรา มันเยอะไปไหมนะคะ ลดลงมาค่ะ ทำให้มันเรียบง่าย สบายสบาย ธรรมดาธรรมดานี่แหละค่ะ ความธรรมดามันเป็นเสน่ห์ในชีวิตเลยนะคะ และ E ค่ะ Emotion ดูอารมณ์ของเราค่ะว่าเรามีอารมณ์บวกหรือลบนะคะ ขอให้กุหลาบดอกนี้เป็นกุหลาบแห่งความสุข และให้ทุกท่านมีอารมณ์บวกค่ะ Rose ค่ะ